ตามมือแม่มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้เก่งมาก ตามมือแม่มาทางนี้ตามมือแม่มาทางนี้ ทางนี้เก่งมาก รอกินข้าวกันเต็มเลยรอกินข้าวกันเต็มเลย โอ้โห เด็กๆนั่งรอกินข้าวพี่ปิ่นกำลังทำข้าว เต็มเลย เขาไปกินข้าวกันหมดเหรอลูกฮะ <laughs> เขาไปกินข้าวกันหมดแล้วอยู่คนเดียวเหรอ ฮะ อยู่คนเดียวหรือข้าวกล้อง ข้าวกล้องเหรอกับข้าวสวยข้าวสวยอยู่โน่น ข้าวกล้องสงสัยเอ้าข้าวกล้องตกใจ ข้าวกล้องตกใจเหรอลูกฮะ ตกใจเหรอข้าวกล้อง สงสัยเหรอลูกว่าใครนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ยนั่งนานเลยลูก นั่งนานเลย ดอกแก้วมานี่มา ดอกแก้วมาดูนี่มาเร็วๆมาลูกมา นั่งไม่นานเลยลูกวิเศษเก่งมากๆเลย แต่ท่านั่งเขานะคะนี่ น้องก็มาเล่นอยู่ใกล้ๆ ท่านั่งเขานะคะ เก่งมากๆเลย <laughs> ดอกแก้วตบน้องทำไมลูกฮะดอกแก้วร้ายนะเราอ่ะฮะ ตบน้องทำไม อ่ะสตรอง เล่นกับพี่วิเศษชวนพี่วิเศษเล่นเร็ว ชวนพี่วิเศษเล่นนะลูกเร็ว วิเศษเล่นกันพี่วิเศษเล่นกันเร็วค่ะ อะไรลูกนี่อะไร นี่อะไรตัวอะไรลูก โอ๊ย ตายแล้ว ดูนะคะดูวิเศษนะ นั่งได้นานเลยขยับตาตัวหน่อยลูกวิเศษขยับตัวหน่อยเร็ว ขยับตัวหน่อยเร็วลูกเร็ว ขยับตัวเดินไปมาหน่อยเร็วขยับขยับลูกขยับเร็ว ขยับตัวลูกไป ไปกระเถิบกระเถิบหน่อยเร็วลูก กระเถิบกระเถิบหน่อยเร็ว วิเศษเก่งมากๆเลย นั่งดูน้องเล่นกันสบายใจเลยนะคะ นี่ ดูน้องๆเล่นกันสบายใจเลย เก่งมากๆเก่งมากๆ <laughs> เข้ากล้องไม่กล้าเข้าใกล้เข้ากล้องสงสัย <laughs> แต้มมาแต้ม แต้มเอ้ย เฮ้ย หนูเป็นหนุ่มใหญ่มากเลยนะลูกวิเศษรู้ตัวป่ะเนี่ย หนุ่มใหญ่มากเลยนะลูก เป็นแมวที่ตัวใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย ตัวใหญ่มาก ถ้าทำหมันได้นี่ก็คงจะยิ่งแบบโหยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะแต่น้อง เดินอย่างนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องทำหมันนะคะ แต่น้องมีความรู้สึกนะคะน้องมีความรู้สึกอยากจะมีแฟนนะคะแม่เกียงเห็นน้องทำลักษณะท่าทางนะคะ เดี๋ยวไว้หนูเดินได้ก่อนค่อยทำหมันนะ เดินได้ก่อนค่อยทำหมันนะลูกเนาะ <laughs> เอ้ยดูท่านอนสิเนี่ยไหนหันมาหาแม่สิ หันมาทางนี้ อาหันไปทางโน้นหาน้องสตรองนะหันไปหาน้องหันมาทางนี้หาแม่ หันมาเก่งมากลูกเก่งมาก หันไปทางโน้นหาน้องเร็วๆหาน้องสตรองเร็วหันไปทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ตามมือแม่มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้เก่งมาก ตามมือแม่มาทางนี้ตามมือแม่มาทางนี้ ทางนี้เก่งมาก เก่งมาก เก่งจริงๆเลยลูกเก่งที่สุดเลย FC เห็นแล้วชื่นใจนะคะการทำกายภาพบำบัดของแม่ไม่เสียเปล่านะคะได้ผลนะคะ ได้ผลถึงจะไม่ 100% แต่ถือว่าได้ผลขึ้นมาสัก 10% นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ <laughs> ดีมากๆจากเป็นแมวที่นอนแบบตัวแข็งอยู่นะคะ ได้แบบนี้ขึ้นมาก็เก่งมากเลยนั่นๆๆๆจะกัดหางน้องจะกัดหางน้อง จะเล่นหางน้องระวังมือหน่อยนะลูกสตรองเดี๋ยวพี่เขากัดเอานะลูกเอากระเถิบกระเถิบนั่นๆกระเถิบกระเถิบจะไปเล่นกับเขานะคะ เอ้า ล้มซะแล้วลูกล้มแล้ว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  เออ <laughs> เมื่อยแล้วเนาะเหนื่อยแล้วเนาะ พอแล้วนะ แค่นี้นะ พอแล้วนะ <laughs> น้องๆเล่นกันนะลูกนะ เก่งจังเลยลูกเก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยครับ แม่ทำกายภาพบำบัดให้น้องบ่อยๆนะคะทำเรื่อยๆนะถ้าช่วงไหนอุ้มน้องจับน้องก็ทำเรื่อยๆนะคะ ผลออกมาก็เป็นแบบนี้ค่ะทำบ่อยๆทำเรื่อยๆทำกายภาพบำบัด ไม่มีผลเสียกับร่างกายน้องนะคะแต่ว่าเราทำด้วยทำให้ถูกทางถูกวิธีที่คุณหมอสอนมานะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่รักและเมตตาวิเศษนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอามือไปไหนลูกงอมือไปไหน งอมือไปไหนลูก งอมืองอขาไปไหนลูก งอมืองอขาไปไหน พลิกตัวหน่อยสิไงพลิกตัวสิพลิกตัวพลิกตัว พลิกตัวนะ พลิกตัวแล้ว พลิกตัวนะลูก พลิกตัวนะ เด็กๆก็เล่นกันสนุกสนานอยู่ตรงนั้น <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีนะคะ